สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stampbrand Channel นะครับพบกับพี่แสตมป์กันอีกแล้วที่นี่ที่เดิมที่ประจำนะฮะวันนี้ตามคำเรียกร้องนะครับ พี่ก็จะมาจัดกิจกรรมนะครับน้องๆจัดกิจกรรมแจกของรางวัลกันดีกว่า ฉลองยอดตอนนี้ยอด Subscribe Channel มีอยู่ 400 ท่านแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะฮะเอาละวันนี้พี่ก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาแจกของรางวัลกันนะครับวันนี้มีของรางวัลทั้งหมด 5 รางวัลด้วยกันนะครับผม 5 รางวัลด้วยกันนะครับผมเราไปดูกันเลยครับว่ารางวัลมีรางวัลอะไรกันบ้างคะแนนรางวัลที่1นะครับผมรางวัลที่1นะฮะเป็นรางวัลสกุชชี่เฟสสีชมพูนะครับประกอบไปด้วยสกุชชี่แพนด้าขวดนมแล้วก็มากะลองสีชมพูนะครับอันนี้คือรางวัลชิ้นที่1นะฮะคะแนนรางวัลชิ้นที่2นะครับผมก็คือเซตสกุชชี่นะฮะขนมปังนะครับผมประกอบไปด้วยวัฟเฟิล Hello Kitty นะฮะ ขนมปัง bread bun แล้วก็ขนมปังแพนเค้กมีเนยตรงนี้ด้วยนะครับผมอันนี้คือรางวัลชิ้นที่2นะครับแน่ๆรางวัลชิ้นต่อไปนะครับก็คือหมอนลิลักคุมะนะครับอันนี้เป็นรางวัลที่3ชิ้นที่3นะครับผมเย้คะแนนส่วนรางวัลที่4นะครับก็คือตุ๊กตา Hello Kitty รุ่นคุณนายไข่มุกนะครับเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยนะเพราะว่าเนื่องจากสินค้ามันอยู่ที่ร้านของพี่นะครับไม่ได้เอามาไว้ในห้องนะครับผมตามนี้เนาะและรางวัลสุดท้ายหรือว่ารางวัลใหญ่สุดนั่นเองนะครับในวันนี้ก็คือแทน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  ก็คือสกุชชี่ gold bar ของ i-bloom นะครับเย้ตัวนี้พี่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานแล้วก็คิดไปคิดมา ว้าวพี่ก็แจกเลยนะครับผมชิ้นหนึ่งนะฮะและทั้งหมดนี้ก็คือรางวัลของเรานะครับผมรางวัลของเรามีทั้งหมด5รางวัลนะฮะสำหรับกติกาการเล่นนะครับอันดับแรกนะครับให้น้องกด Subscribe ก่อนครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะครับจากนั้นนะฮะให้น้องๆตอบคำถามมาว่านะครับน้องๆอยากได้อะไรกันบ้างแล้วก็เพราะอะไรนะฮะตามนี้นะครับผมให้คอมเมนต์ลงใต้คลิปใน YouTube นะครับสำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับย้ำคำถามกันอีกรอบนะฮะให้น้องคอมเมนต์ว่าน้องๆอยากได้อะไรนะครับแล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับเอาละครับผมสำหรับการประกาศผลนะครับผมพี่แตมจะจับเอาคอมเมนต์ที่โดนใจที่สุดนะครับ5คอมเมนต์5รางวัลนะครับผมมาประกาศผลในวันอังคารที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะครับผมโดยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้นะเอาละฮะยังไงก็อย่าลืมร่วมสนุกกันมากๆนะครับยังไงก็วันนี้แค่นี้ละกันมาแจกรางวัลตามสัญญาแล้วนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
Not that hard. Accidentally Kelly Street, where friends and strangers sometimes meet. Accidentally.